เรียกได้ว่าโปรโอ๊คเนี่ยจริงๆทำรายการกับเรามา
ก็พักหนึ่ง
หลายปีแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วโปรโอ๊คเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่จะมาในช่วงของการรีวิวอุปกรณ์
ผม ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของการไปออกรอบ
อ่าครับ
สนามนั้นสนามนี้ซึ่งโปรโอ๊คเป็นอีกคนที่ตีไกลมากนะถึงจะอายุมากแล้วก็ตาม <laughs> หยอกหยอก
<laughs> ใช่ก็ก็เยอะแล้วนะ <laughs> เยอะแล้วนะ
เยอะแล้วนะ ครับวันนี้นะครับโปรโอ๊คก็เรียกได้ว่าจะมาแนะนำนะครับเทคนิคของ driver นะวันนี้เป็นเรื่องอะไรโปรโอ๊ค
ใช่ครับ เอ่อวันนี้เป็นเรื่องของ การเล่นตามสภาพแล้วกันตามสภาพตัวเองนะ
อืม ครับ
<laughs> ก็คือนักกอล์ฟส่วนใหญ่อะครับผมเห็นที่เคยพานักเรียนออกรอบ
ครับ
หรือว่าได้ข้อมูลมาจากคนที่เป็น beginner ใหม่ๆหลายคนเนี่ยเวลาออกรอบแล้วที่สกอร์เสียส่วนใหญ่อะเพราะว่า
อืมอืม
ชอบไปแก้วงในสนามคือสมมติคุณตี
อืม
คุณตีซ้ายตีขวาเนี่ยแต่คุณพยายามจะทำให้มันตรงให้ได้ในสนามอะมันไม่ได้หรอกแล้วมันคิดเยอะมันทำให้สกอร์มันเสีย
อืม
แล้วหลักๆแล้วเนี่ย
อืม
ให้ปรับก็คือให้เล่นตามสภาพถ้าวันนั้นน่ะคุณไปสนามไดรฟ์ตอนเช้าหรือถ้าคุณ
ก่อนก่อนจะออกรอบ
ใช่ใช่ถ้าคุณมีเวลานะไปสนามไดรฟ์ตอนเช้าแล้ว
อ่า
คุณไปดูก่อนว่าช็อตคุณเนี่ย
อ่า
มันไปด้านไหน
อ่า
ซ้ายหรือขวาวันนั้นให้ยึดช็อตนั้นเป็นหลักไทเกอร์วูดเมื่อก่อนก็ใช้วิธีนี้นะครับสมัยก่อนนู้นเลยนะ
อืม อ๋อ ครับ
อันนี้
ก็คือเรียกได้ว่าวันนี้สมมุติผมไปออกรอบผมมีโอกาสได้ drive ก่อนสักถาดหนึ่ง
ใช่
วันนี้โอ้โหตี cut fade ทุกลูกเลย
ใช่
นะพอถึงเวลาจริงๆจะเอายังไงจะมาเปลี่ยนเป็น draw มันก็แบบ
มันก็
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้วครับแล้วทำให้ตัวเองเล่นไม่ได้แล้วหงุดหงิดด้วย
อ่า อ่าอ่าก็นั่นคือแสดงว่าเราก็จะรู้ว่าปัญหาที่เราเกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ยวันนี้เรา
ใช่
fade fade ระยะไหน
ใช่
fade ไปเยอะไหมกี่หลาของแฟร์เวย์อย่างนี้
ใช่ ใช่
แล้ววิธีการต้องทำยังไงครับถ้างั้น
วิธีการนะครับก็สมมติอย่างเงี้ยง่ายๆเลยครับ
อ่าผมผมตี fade สักยี่สิบหลา
ยี่สิบหลาใช่ไหมครับอ่าหลุมนี้มันเป็นน้ำอยู่แล้วฉะนั้น
fade เข้ามา อ่ะพอดีเลย
ถ้าเกิดพี่อาร์มปักด้านนู้นก็มีสิทธิ์ที่จะเฟดตกน้ำได้
อ่าถ้าปักซ้ายตีไป fade เนี่ยมีโอกาสหักคอเข้าขวาเลยน้ำเลยเพราะฉะนั้นต้องทำ
ใช่ ใช่ ก็ปักขวา
อ่า
แล้วยิงเข้าซ้ายเนี่ยแล้วปล่อยมันเฟดเข้า
อ่าสมมตินี้มีหมุดอีกอันหนึ่งนะครับ
ใช่
ก็ปักด้านนี้แล้วยิง
ใช่
ไปทางซ้ายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไปทางซ้ายแล้วมันเฟดกลับมาก็โอเค
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อก็คือก็ตีไอ้วงเดิมนั่นแหละ
ตีวงเดิมแหละ
ไม่ต้องพยายามคิดอะไรเยอะ
ใช่ครับ
สวิงให้เหมือนที่เราซ้อมเมื่อกี้เองแล้วมันรู้สึกว่าวันนี้ผิดทางนี้ตลอด
ใช่ ใช่ มันอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหน่อยเรื่องระยะว่ามันอาจจะสั้น
อ่า ครับ
ไปหรือว่ามันอาจจะไม่ได้ตามที่ตัวเองคิดแต่มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่
ครับ
เล่นแล้วทำให้เรา error น้อยสุดครับ
อ่าก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยโปรโอ๊คมาในธีมของ
อ่า
game plan นะครับเรียกได้ว่าเป็น
ใช่
how to นะครับถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีการตีผิดทางซ้ายเนี่ย เราจะแก้ไงดีกับวันนั้นทั้งวันนะครับถ้าเกิดเราตีแบบนี้ทุกลูก
ใช่
ก็เล็งซ้ายมันไปเลย
เล็งซ้ายไปเลย
นะ แล้วก็การที่เราปักทีเนี่ยเสริมขึ้นอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
ฮะ
เราลองนึกภาพว่าถ้าเกิดเราปักทีด้านซ้ายเนี่ยแล้วเราตี fade เนี่ยมันมีโอกาสจะหักคอตกน้ำเยอะมาก
ใช่
แต่พอเรามาปักมุมมุมขวาเนี่ย มุมมันจะกว้างขึ้นทันทีนะครับด้วยความที่หลุมนี้เป็น
ใช่
dogleg ขวาอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่โป๊กแนะนำก็คือเราลอง ฝึกนะครับลองคิดในเรื่องของ game plan ในเรื่องของการปักทีหนึ่งสองผิดทางไหนก็ตีทางนั้นเผื่อทางนั้นไปเลยทั้งวันนะครับเพราะว่าการแก้วงในสนามบอกเลยว่าพังกับพัง
ชิดทางไหนก็ตีทางนั้น ใช่ครับ พัง พังแน่นอนครับ
นะครับพังกับพัง โอเคครับ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวของโปรโอ๊คนะครับในการเทคนิคในการเรียกได้ว่าเป็น game plan ในการ
ครับ
ปักทีแล้วก็การตีผิดทางไหนก็ตีทางนั้น
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรโอ๊คมากนะครับที่แนะนำเทคนิคดีๆของเราในวันนี้นะครับ
ครับ สวัสดี
และนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ
ขอบคุณครับ